มีการชี้แจงกรณีข่าวอดีตครูดอยร้องผ่านสื่อระบุการประเมินเป็นไปตามหลักเกณฑ์สพฐมามีการกลั่นแกล้งแต่อย่างใดด้านครูสาวยื่นฟ้องศาลปกครองตั้งแต่ปีหกสองเรื่องราวอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อเท็จจริงครับหลังจากที่เป็นกระแสที่ว่าครูดอยไม่ได้รับความเป็นธรรมถูกบีบออกจากงานเนื่องจากป่วยหนักและไม่สามารถไปสอนได้หลายเดือนทางสพฐชี้แจงว่าทุกอย่างเป็นไปตามระเบียบและหลักเกณฑ์ทั้งนี้ทางศูนย์การเรียนรู้ตชดได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานลูกจ้างชั่วคราวและผลเป็นไปตามหลักเกณฑ์ผลคะแนนของผู้ร้องออกมาประเมินได้ร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดสามสาม ซึ่งต่ำกว่าร้อยละหกสิบกรรมการลงความเห็นว่าควรเลิกจ้างและมีการดำเนินการไปอย่างถูกต้องไม่มีการกลั่นแกล้งแต่อย่างใดครับทั้งนี้คุณครูดังกล่าวได้รับการจ้างให้เป็นลูกจ้างชั่วคราวตำแหน่งครูรายเดือนเพื่อแก้ปัญหาสถานศึกษาขาดแคลนครูขั้นวิกฤตเมื่อครบกำหนดการว่าจ้างต้องมีการประเมินเพื่อจ้างต่อแต่คุณครูดังกล่าวมีผลการประเมินการปฏิบัติงานมาถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ก็อยากนำเรียนว่าในความเป็นจริงแล้วนะคะ คณะกรรมการนะคะต้องมีองค์ประกอบคือ สามคนนะคะโดยมีผอ.โรงเรียนเป็นประธานกรรมการนะคะ นี่ซึ่งเป็นหลักเกณฑ์และวิธีการที่สพฐ.กำหนดนะคะแต่ว่าสิ่งที่น้องได้โชว์ออกสื่อนั้นนะคะไม่ครบองค์ประกอบค่ะ